สวัสดีพี่น้องป้องไป มื้อนี้ได้ ตำฉลอกทะเลประมาณนี้ แซ่บนำกันคำใหญ่ๆ มาพี่น้อง ผักนางหางหยาหลาย ผักบุ้งเนาะ ผักกาดหินครับ เนี่ย ผักกาดหิน ผักบุ้ง ผักหอมเปรย์ ผักกระถิน ผักขา อันนี้มันข้าวปุ้น ซั่วใส่น้ำปลา แคบหมูก็มีเนาะ กรอบมันมา เยอะแซ่บๆ เหมือนบัวพี่ รวมมิตรก่อน รวมมิตรผักก่อน ผักบุ้ง ผักหอมเปรย์ ผักกาดหิน ใส่เข้าไป ครับ อันนี้คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ คำเดียวเท่านั้น คำตาเหลือกในบ้านนี่ รอบทำไมขอแซ่บ ผักอันนี้ก็มีพี่น้อง ผักหนอก ภาษากลางเขาเอิ้นผักใบบัวบกนะ คำเดียวจนอิ่มในบ้านไป สดน้ำไม่ไหว ผักอะไร ตำทะเลก็เถอะ กุ้ง เอาว่าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ละ แล้วพี่น้องที่อยากนำก็ว่างกันไป ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งบ่าวเคแล้วกันนะครับ คลิปหน้าคลิปในของมาพ้อกันใหม่ว่าบ่าวเคสิได้หยังกินเนาะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ